إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فأوصيكم وإياي بتقوى الله من اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفاه พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ วันนี้อยากที่จะสั่งเสียตัวของกับผมเอง และพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ มาเถิด มาสู่การยำเกรงต่อพระองค์ด้วยการน้อมนำในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ และจงออกห่าง จากทุกสื่อ ที่จะนำไปสู่สิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อยากที่จะเรียนให้พี่น้องได้รู้ถึงความสำคัญของเดือน ซุลกอดะห์ ถือเป็นหนึ่งในเดือนต้องห้ามที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวใน อัลกุรอาน และมันเป็นเดือนที่จะย่างเข้าสู่ ในเดือนแห่งการประกอบพิธีฮัจญ์ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูแบบอย่างของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามไม่ใช่แค่เพียงผู้ที่เสียสละ ลูกของท่านเพื่อที่จะ พลี ชีวิตหนึ่งที่เป็นที่รักยิ่งนั่นก็คือลูกให้แก่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ท่านเนี่ยมีความดีงามมากมายแบบอย่างอันดีงามมากมาย ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ากอดกานะตละกุมอุสวะตุนฮะซะนะตุนฟีอิบรอฮีม วัลลซีนะมะอะฮูอิซกาลูลิกอมิฮิมอินนาบุรอาอุมินกุมวะมิมมาตะบูดูนะมินดูนิลลาห์ แบบอย่างอันดีงาม มันได้เกิดขึ้นแล้ว ในตัวของนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม และบรรดาผู้ที่ศรัทธาพร้อมกับท่าน ครั้นเมื่อพวกเขาได้กล่าวแก่กลุ่มชนของพวกเขาว่าเรานั้น ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับพวกท่านและในสิ่งที่พวกท่านทั้งหลายนั้นได้เคารพอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากะฟารนาบิกุมวะบะดาบัยนะนาวะบัยนะกุมุนอาดาวะตุวัลบักฎออุอะบะดะ ฮัตตาตุมินูบิลลาฮิวะฮดะ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกถึงจุดยืนของนบีอิบรอฮีมและบรรดาผู้ที่อยู่ร่วมกับท่านนบีอิบรอฮีมนั่นก็คือเราขอปฏิเสธ ด้วยกับการ กระทำของพวกท่าน และเราขอ ยืนยันประกาศตนระหว่างเรากับพวกท่านทั้งหลายนั้น มันย่อมที่จะต้องเป็นศัตรูกัน และย่อมที่จะต้องเกลียดชัง ตลอดไปจนกระทั่งพวกท่านทั้งหลายจะอีมานจะศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงพระองค์เดียว หนึ่งในจุดยืนของนบีอิบรอฮีมพี่น้องผู้ที่มีอีมาน เมื่อท่านเนี่ย บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกอย่างมันก็จะง่าย เมื่อท่าน ได้เคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้อีมานต่ออัลลอฮฺ สิ่งที่มันหนักกว่าท่านเนี่ย มันก็จะง่าย แม้กระทั่งท่านถูกทดสอบด้วยกับการเอาลูกที่เป็นที่รักนั่นก็คือนบีอิสมาอิล ท่านก็ยังทำท่านก็ยังทำเกือบที่จะฆ่าลูกของตัวเอง แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทดแทนด้วยกับสัตว์ตัวหนึ่ง ที่จะมาพลีแทนลูกของท่านดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเรื่องราวของนบีอิบรอฮีมถือเป็นเรื่องราวที่สำคัญมาก อะไรที่เป็นแบบอย่างของนบีอิบรอฮีมอีกพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือการที่นบีอิบรอฮีมขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ลูกของเรา ให้ครอบครัวของเรา ได้ออกห่างจากการเคารพต่อสิ่งอื่น ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะอิซกอลอิบรอฮีมุร็อบบิจอันฮาซันบะลดะอามินะ วะจนุบนีวะบะนียะอันนะบุดันอัสนามโอ้ผู้อภิบาลของเราโปรดทำให้พื้นที่ของเราเนี่ย เป็นพื้นที่ที่มีความปลอดภัยนั่นก็คือเมืองมักกะฮ์นั่นเองและจงทำให้เราให้ฉันออกห่าง และลูกหลานของฉันออกห่างจากการเคารพ สิ่งอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือแบบอย่างหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่เรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอะไร นำแบบอย่างอันดีงามของนบีอิบรอฮีมมาใช้หนึ่งใน เดือนที่เรานั้นจะเข้าใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการเชือดสัตว์พลีพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีสิ่งหนึ่งที่อยากที่จะนำเรียนให้พี่น้องได้ระมัดระวังทรัพย์สินที่เป็นคนรวย ดังที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งมุอาซบินญะบัล ไปยังเมืองเยเมน แล้วก็คำสุดท้ายที่ท่านนั้นได้สั่งเสีย นั่นก็คือ ฟะลิมฮุมอันนัลลอฮะอิฟตะรอดะอะลัยฮิมศอดะกะตันตุอคอซุมินอักนิยาอิฮิมวะตุรัดดุอะลาฟุกอรออิฮิมนั่นก็คือการนำทรัพย์สินของคนรวยในหมู่พวกเขา จะต้องย้อนกลับมาสู่สังคมในหมู่ของคนจน เช่นเดียวกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการบริจาคในหมู่บ้านของเราเราพยายามให้อิหม่ามหรือให้คณะกรรมการจัดสรรไม่ว่าจะเป็นซะกาตที่เป็นภาควาญิบ หรือว่าเป็นซะกาตที่เป็นเขาเรียกว่าซุนนะห์มุอักกะดะห์เหมือนกับการเชือดสัตว์พลี เพื่อที่จะให้ทั่วถึง ในหมู่บ้านของเราได้มีการอะไรรักใคร่ซึ่งกันและกัน ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่มีความสำคัญ อย่าบริจาคให้กับพื้นที่อื่นถ้าหากว่าพื้นที่ของเรานั้นยังมีคนที่ยากจนยากไร้อยู่ ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการทำกุรบานบรรดานักวิชาการมองว่า เป็นสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าซุนนะตุนมุอักกะดะห์บรรดานักวิชาการมัซฮับของบรรดานักวิชาการส่วนใหญ่ ด้วยกับหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่กล่าวว่ามันวะญะดาซะอะตัน วะลัมยุดฮิฟะลายักรอบันนะมุศ็อลลานะใครก็ตามที่มีทรัพย์สินมากมายเหลือเฟือ ให้เขานั้นทำกุรบาน ใครที่ ไม่ทำพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอย่าได้เข้าใกล้ในมุศลาของเรา ถือเป็นหะดีษบทหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ที่บรรดานักวิชาการบางท่านว่าหะดีษบทนี้ถือว่าเป็นหะดีษที่วาญิบสำหรับคนที่มีความสามารถอย่างเช่นท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ในคราวก่อนเนี่ยคุตบะห์ในคราวก่อน เราได้พูดถึง ความประเสริฐของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ส่วนหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่เป็นหลักพื้นฐาน ที่เรานั้นจะต้องอนุรักษ์เก็บรักษาแบบอย่าง ไม่ต่างอะไรกับแบบอย่างของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม นั่นก็คือแบบอย่างของบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การปกปักรักษาแบบอย่างของท่านนบีนั่นก็คือการปกปักรักษา สาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เหมือนการที่เรานั้น มีความรักต่อคุณพ่อของเราเราจะต้องรักเพื่อนสหายของคุณพ่อเช่นเดียวกันเมื่อคุณพ่อได้ล่วงลับไปแล้ว เราทำยังไงในฐานะลูกต้องการที่จะกระทำความดีต่อคุณพ่อที่ล่วงลับไปแล้ว ให้เรา ไปรู้จักบุคคลที่คุณพ่อของเรานั้นสนิทสนมด้วย ใครล่ะพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ย้อนกลับมาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เช่นเดียวกัน ท่านนบีรักใครท่านนบีอยู่กับใครเมื่อท่านนบีได้ล่วงลับไปแล้วให้เรานั้นกระทำความดีต่อบุคคลเหล่านั้น หนึ่งในกฎเหล็กของแนวทางอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นั่นก็คือการปกปักรักษาเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบี พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการปกปักรักษาคืออะไร คือการพูดถึงความดีงาม เหมือนที่เรานั้นได้พูดถึงความดีงามของคนที่ล่วงลับไปแล้ว การ เชิดชูเกียรติของพวกเขา ในการที่พวกเขาเสียสละในหนทางของอัลลอฮ์ปกปักรักษาหลักการศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเผยแผ่ความดีงามที่พวกเขานั้นได้ทุ่มเทในหลักการศาสนา มีคำพูดหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน แนวทางของชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์มากมายพี่น้องที่บรรจุในหนังสือตำราเขาเรียกว่าหนังสือชัรฮุสซุนนะห์ท่านอันมุซานีพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านได้กล่าวว่าวายุกอนบิฟัตลิฮิม วะยัซกุรูนะบิมะฮาซินีอัฟอาลิฮิม คือการที่เรากล่าวถึงความประเสริฐของท่านอบูบักรกล่าวถึงความประเสริฐของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ให้ลูกของเราฟัง การที่เราพูดถึงความดีงามความสวยงามของการกระทำของพวกเขา ท่านอิบนุอบีซามานีนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านได้กล่าวว่าวะมินกอลิอะห์ลิสซุนนะห์อัยยะตะกิดันมารอุนมะฮับบะตะลิอัศฮาบินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัยยังชุรมะฮาซินะฮุมวะฟะฎออิละฮุม การที่เราจะรักพวกเขา นั่นก็คือการที่บุคคลหนึ่งเชื่อ ว่าเรานั้นจะต้องรักเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และบอกถึงความดีงาม ความดีงามของพวกเขาความประเสริฐของพวกเขา ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน การที่เราจะรักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ล่วงลับไปแล้วเราจะต้องรับบรรดาสาวกของท่านนบีที่อยู่ร่วมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เหมือนกับการที่เรารักคุณพ่อของเราที่ล่วงลับไปแล้ว เราจะต้องทำความดีกับพี่น้องหรือเพื่อน ของคุณพ่อของเราที่ล่วงลับไปแล้ว ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอย่างเช่นท่านอิบนุอบีดาวุดได้กล่าวว่าวะกุนค็อยรกอลินฟิศซอฮาบะกุลลิฮิม จงกล่าวในแง่ดีต่อเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งหมด วะลาตะกุตออานันตะอีบุวะตัจเราะห์ และอย่าได้ตำหนิติเตือน ทิ่มแทงต่อเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือตัวอย่างหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มีไหมพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคนที่ไม่ยอมรับความเข้าใจของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์นั่นก็คือ บุคคลที่เป็นปรปักษ์กับท่านอาลีบินอบีตอลิบ บุคคลที่ ไม่ยอมรับการบริหารของท่านอุสมานบินอัฟฟานมีเหมือนกันพี่น้องบรรดาผู้ที่สุดโต่งมีคำพูดหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ด้วยกับข้อกรหาต่างๆมากมายสำหรับใครก็ตามที่เป็นผู้นำพี่น้อง ไม่มีใครจะสามารถที่จะสมบูรณ์ได้ไม่ว่าจะอิหม่ามหรือมุอัสซินหรือว่าคนที่ถ่ายทอดความรู้ เราจะต้องย้อนกลับมาดูอะไรบทบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ความเข้าใจที่ไม่ผ่านบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยพวกเขาก็จะปัดตกหมดเลย ใครก็ตามที่อ่อนแอใครก็ตามที่หย่อนยานไม่มีการประนีประนอมกัน มีคำพูดหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านของคนที่พยายามที่มีความคิดที่ไม่เอาความเข้าใจของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ มาให้ท่านมะมูนมะมูนเนี่ยเป็นผู้ปกครอง ในยุคเขาเรียกว่าอับบาซียะห์ปีฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็เลยมาหาทำไมคุณถึงไม่เอาความเข้าใจของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านมะมูนได้ถามว่า มาฮะมะละกะอาลันคีลาฟ อะไรคือแรงจูงใจที่ท่านนั้นพยายามขัดแย้งความเข้าใจกับเราตลอดเลย กอละเกาลุฮุมันลัมยะฮกุมบิมาอันซะลัลลอฮ์ฟะอุลาอิกะฮุมุลกาฟิรุน พวกเขาเนี่ยยกหลักฐานพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแต่ไม่ได้ผ่านความเข้าใจของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ใครก็ตามที่ไม่ได้ตัดสินเป็นไปตามสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานลงมา เท่ากับว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นผู้ที่ปฏิเสธศรัทธา รู้ไหมพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านโองการนี้พูดถึงชาวอะห์ลุลกิตาบ ไม่ได้พูดถึงบริบทของบรรดาผู้ที่ศรัทธา นี่คือความไม่เข้าใจก็เลย บอกว่าใครก็ตามที่ไม่ได้ตัดสินเป็นไปตามสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานลงมาเท่ากับว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นผู้ที่ปฏิเสธศรัทธา ทั้งๆที่ท่านอิบนุอับบาสบรรดานักวิชาการสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าการปฏิเสธในอัลกุรอานเนี่ยมันมีอยู่สองความหมายนั่นก็คือการปฏิเสธที่ไม่ถึงขั้นตกศาสนากับการปฏิเสธที่ถึงขั้นตกศาสนาถ้าหากว่าเขาปฏิเสธบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านมะมูนได้กล่าวว่า อะละกะอินมุนบิอันนะฮามุนัซซะละท่านมีความรู้หรือไม่ในความเข้าใจของท่านที่ถูกประทานลงมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากอละนะอัม ใช่ฉันมีฉันมีหลักฐานแล้วก็ท่านมะมูนกษัตริย์คนนี้ได้กล่าวว่าว่ามาดาลีลุกอะไรคือหลักฐานของท่านชายคนนี้บอกว่ายังไงพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอิจมาอุนอุมมะ เป็นมติเอกฉันท์ของเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ละชายคนนี้เนี่ยยกหลักฐานบอกว่าโองการเนี่ยแน่นอนซะเหลือเกินพี่น้องเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเขาเป็นประจักษ์พยานเมื่อเวลาอัลกุรอานถูกประทานลงมาเห็น รู้ว่านี่คือโองการที่ประทานลงมาแต่ท่านมะมูน ได้กล่าวว่า ถ้าหากว่าคุณยอมรับว่าเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยอยู่กับโองการที่ถูกประทานลงมาให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดแล้วทำไมคุณไม่เอาความเข้าใจของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ท่านได้กล่าวว่ากามารอดีตาบิอิจมาอิฮิมฟิตตังซิน เสมือนที่ท่านนั้นพอใจท่านยืนยันว่าอัลกุรอานเนี่ยถูกประทานลงมาในขณะที่เหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีอยู่กับท่านนบีฟารดอบิอิจมาอิฮิมฟิตตะวีน ดังนั้นท่านจงพอใจในมติเอกฉันท์ของบรรดานักวิชาการซาลัฟในอดีตในการตีความโองการต่างๆของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้าหากว่าเราไม่ได้ผ่านความเข้าใจของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เนี่ย เราก็จะกล่าวหาคนที่หย่อนยาน ด้วยกับข้อกล่าวหาว่าตกศาสนา สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่อันตรายมากถ้าหากว่าเราไม่ได้เข้าใจบริบทองค์การหรือหลักฐานที่อยู่ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ขอฝากพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งสองแบบอย่างของท่านนบีอิบรอฮีม และแบบอย่างของเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อที่จะให้เรานั้นได้ศึกษาต่อถึงความดีงามของบุคคลทั้งสองท่านนะฟะอานีวะอียากุมมินันอายาติวะซิกรินฮะกีมอะกูลุกอลิฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม